คือผมไปเปิดเจอคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยเขาเขียนมาว่าขอวิธีผ่านด่านความเป็นความตายหน่อยได้ไหมครับแล้วไอ้ด่านที่เล่นเป็น Jingliu กับ Blade เนี่ยขอแนวทางการผ่านได้ไหมครับโอเคได้เลยครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีผ่านด่านต่อไปในกระแสวิญญาณนักสู้กันนะครับว่าแต่กูมาอยู่แถวนี้ได้ไงวะเนี่ยพบกับกิจกรรมกระแสวิญญาณนักสู้เหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือเหลืออีก12วันแล้วนะโดยในด่านต่อไปที่ผมจะมาสอนวิธีผ่านก็คือด่านที่2นี้เองนะครับเส้นแบ่งความเป็นความตายซึ่งด่านนี้นะครับมันเล่นง่ายกว่าด่านแรกอีกด้วยซ้ำเพราะว่าเอฟเฟกต์ของด่านนี้ก็คือทุกครั้งที่ HP ของตัวละครเราเพิ่มขึ้นหรือลดลงจะสามารถสะสมค่าวิญญาณนักสู้ได้นั่นเองโดยตัวละครที่เขามีให้ยืมนั่นก็มี Blade Jingliu โบเนียหลัวชาและลิงส์นะครับผมแนะนำให้เอาไปเลยก็คือ Blade Jingliu โบเนียและหลัวชานะครับลิงไม่ต้องนะเพราะหลัวชาดีกว่าโดย buff ของด่านนี้อันแรกที่ผมแนะนำให้เอาไปมากที่สุดเลยก็คือ buff ด้านบนนี้เองเพราะว่าทุกครั้งที่เราเสียเลือดไปเนี่ยจะได้ stat นองเลือดและ stat นองเลือดจะเพิ่ม cri rate cri damage เป็นเวลา2 turn โดยสามารถซ้อนทับได้ถึง10 stat 10 ชั้นนั่นเองนะครับเอาง่ายๆ buff 2อันนี้นะครับอันบนจะเป็นการเสียเลือดแล้วได้ cri rate cri damage ส่วนอันข้างล่างจะเป็นการ heal แล้วจะได้ speed ซึ่งผมแนะนำใช้อันบนดีที่สุดนะและ buff อันที่2ที่ผมแนะนำให้ใช้ดีที่สุดก็คือ damage โจมตีปกติและ skill ต่อสู้เพิ่มขึ้น 100% เพราะว่าตัวละคร Blade damage หลักๆจะอยู่ที่โจมตีปกติหลังจากเคลือบดาบส่วน Jingliu damage จะหลักๆจะอยู่ที่ skill ต่อสู้หลังจากเปิดโหมดตา buff ท่าไม้ตายกับโจมตีต่อเนื่องใช้ได้ไหมมันก็ได้แหละแต่ว่าส่วนท่าไม้ตายเราไม่ค่อยได้กดบ่อยเท่าไหร่ส่วน buff ปลุกพลังของด่านนี้ค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรนะครับเพราะว่าหลังจากปลุกพลังแล้วเนี่ยทุกครั้งที่เรา action เนี่ยมันจะใช้ HP ไปถึง 70% นั่นก็คือลดเลือดเราไปตั้ง 70% โดยหลังจาก action เนี่ยจะฟื้นฟู HP กลับมาอีก 25% ของ HP สูงสุดพูดง่ายๆคือในด่านนี้เนี่ยถ้าเกิดตัวละครเราเลือดลดหรือเลือดเพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้รับ buff ที่จะช่วยเพิ่ม damage ได้ 5% ซึ่งสามารถ stat สูงสุดได้ถึง 99 ชั้นนะครับโอเคเลือกตัวละครเลือก buff เสร็จเรียบร้อยเข้า fight ปุ๊บขออนุญาตไม่ตัดต่อคลิปแล้วก็ยิงยาวช็อตยาวไปเลยนะครับด่านนี้ไม่ยากครับด่านนี้ไม่ยากด่านนี้ยังง่ายกว่าด่านแรกด้วยซ้ำโอ้ยโอเคโอเคเน้นลดเลือดไว้ลดเลือดไว้โอเคเปิดมานะครับเราก็จะใช้ Jingliu ปาดใส่ตีใส่บอสเลยด่านนี้ถ้าเกิดเลือดลดไม่ต้องห่วงนะครับแต่ กฎเหล็กสำคัญที่ผมแนะนำเลยก็คือเราควรให้หลัวชากลาง field บ่อยๆเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราตาย โอเคเพิ่มไปแล้ว โดยโอเคให้ Blade เคลือบดาบก่อนนะปุ๊บหลัวชา heal โอเคไม่เป็นไรมาปุ๊บปุ๊บ โอเคจะสังเกตเห็นนะครับว่าเราจะใช้ตัว skill ต่อสู้กับโจมตีปกติเนี่ยเป็นหลักโอเคดึง turn Jingliu มาก่อนเอ๊ะกูดึงทำไมช่างมันเถอะโอเคกด ulti โบเนียไปนะครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่เราจะต้องเลี้ยง Jingliu กับ Blade เอาไว้เป็น DPS หลักๆไว้ตลอดด่านนะครับ โอเค Jingliu กดไม้ตาย Jingliu ตอนเปิดโหมดตาเนี่ยถ้าเกิดมีไม้ตายก็กดได้เลยนะครับไม้ตายของ Jingliu เนี่ยอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะไม้ตายของ Jingliu เนี่ยผมแนะนำให้คุณกดตอนที่ Jingliu อยู่ในโหมดเปิดตานะครับเพราะว่ามันจะรีด damage ได้ดีกว่าถ้าเกิดคุณไปกดไม้ตายตอนที่ Jingliu ปิดตาอยู่เนี่ย damage มันจะเบามาก โอเค กด ulti Blade ไปครับ เลือดลดปุ้ม เอาจริงๆด่านนี้เนี่ยเล่นง่ายมากเลย คุณกด auto ยังได้เลยนะ ด่านนี้นะครับ ด่านนี้คุณกด auto เลย แต่ว่าผมไม่กด auto เพราะว่าเดี๋ยวเล่นให้ดูเลย
対価を払ってもな。
ปุ้ม โอเค
逃げられぬぞ。
ปุ๊บ ใช้ skill ไม่เป็นไร เพราะเราต้องใช้เอฟเฟกของการลดเลือด โอเค Blade โจมตีต่อเนื่อง ปุ๊บ เลือดลดไม่เป็นไรครับ โอเค ปลุกพลังมาแล้วนะครับ สังเกตว่าด่านนี้เนี่ยปลุกพลังจะมาไวมาก แต่ว่าผมจะให้ดูนะครับว่าทำไมมันถึงอันตราย เพราะทุกครั้งเราจะใช้ action เนี่ยเสียเลือดไป 70% ใช่ไหม ดูอย่างหลัวชานะครับขนาดตีปกติ ปุ๊บ เลือดแทบหาย <laughs> เลือดแทบหาย Jingliu กด ulti เลือดแทบหาย
すべてを照らさん。
แล้วคุณเห็นโบเนียที่กด ulti ปุ๊บ
我々はとうに嵐に踏み入った。
เลือดแทบหายไหมครับง่ายๆคือปลุกพลังในด่านนี้เนี่ย
守るべき者のため。
ทุกคนจะกลายเป็น Blade ทันที ปุ๊บ ยิง Blade เลือดลดปุ๊บ โอเค แล้วก็เพิ่มฮิวมา แต่ไม่ต้องห่วงนะ ใน ด่านนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณเอาหลัวชาไปเนี่ย รอดครับ เพราะฉะนั้นผมเลยถึงแนะนำ trick ของด่านนี้เล็กๆนิดเดียวก็คือให้หลัวชากาง field ไว้ตลอดครับ ไม่งั้นคุณตายแน่
切な援助だった。
โอเค ด่านนี้แนะนำมีหลัวชานะ
避けられない一瞬。
แล้วก็เขามีหลัวชาให้ยืมเพราะฉะนั้น
我に力を。
เอาหลัวชามาด้วยนะ ไม่งั้นตาย อย่าเอาลิงก์มานะ เพราะว่าลิงก์มันไม่มีกาง field โอเค เน้นลดเลือดแล้วก็เน้นฮิวเข้าไว้ครับ เห็นเหลือหลัวชาเลือดได้เกือบปังตายมาก ทุกคนในนี้มันกลายเป็น Blade ไปหมดเลย โอเค ด่านนี้เล่นไม่มีอะไรมากเลย ปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ย Blade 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 อุ้ย Blade เมื่อกี้เลือดเกือบมิดหลอด จะได้ตายสมอยากไหมล่ะ Blade
対価を払ってもな。
โอเค มาโบเนียโบเนียดึงใครดี โบเนียดึงใครดี แต้ม skill เหลือโบเนีย
我に力を。
ดึง Jingliu เลยครับ
くだらない。
จริงๆ Jingliu เนี่ย damage หลักๆ อยู่ที่ Jingliu เลยนะ แต่ว่าเอา Blade มาช่วยเสริมก็ได้เอ้ย field หลัวชาหมด โอเค ปลุกพลังหมดแล้ว ด่านนี้เล่นโคตรง่ายเลยจริงๆอะแต่ ก็ไม่อยากรู้ว่ามีคนยังไม่ผ่านนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ แล้วก็เน้นตีลูกน้อง เอ้ยไม่ใช่เน้นตีลูกน้อง เน้นตีบอสเข้าไว้ ตีบอสอย่างเดียวเลยอย่าไปตีลูกน้อง คอนเซปต์เดิมครับ Jingliu เปิดตาปุ๊บ พอเปิดตาเสร็จปุ๊บกด ulti ได้เลย ย้ำนะครับ Jingliu ตอนกด ulti กดตอนโหมดเปิดตาเท่านั้น มันจะได้แรงๆปุ๊บ60,000อันนี้ผมใช้ Jingliu ที่เขาให้ยืมมานะ ผมจริงๆผมมี Jingliu ในตัวแล้ว โอเคปลุกพลัง มาทุกคนได้เวลาลดเลือดแล้ว
この
Jingliu เป็น Blade และโบเนียก็เป็น Blade ได้นะครับ ถ้าใจแน่พอ โอเค กดไม้ตายของโบเนียเพิ่ม
我々はとうに嵐に踏み入った。
cri damage ปุ๊บเลือดลดไป โอ้โห
守るべき者のために。
ulti หลัวชายังไม่ต้องกดตอนนี้นะ ส่วน Blade เคลือบดาบก่อน ปุ๊บเคลือบดาบเสร็จปุ๊บกด ulti อุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็น Blade เลือดเหลือ1ใช่เปล่าวะเลือดเหลือ400เลือดโคตรโอ้โหโคตรปังตายเลย จะสังเกตว่าผมใช้โจมตีปกติกับ skill ต่อสู้บ่อยมาก เพราะฉะนั้นไอ้ buff อันที่2เนี่ย
避けられない一瞬。
ผมถึงได้เอาไอ้ตัวโจมตีปกติกับ skill ต่อสู้มาครับเพราะมันได้ใช้บ่อยโอเค เราจะดึง Jingliu มานะครับ
我に力を。
Jingliu damage แรงกว่า
逃げら
ถามว่าทำไมมันแรงกว่าจริงครับ skill Jingliu ปุ้ม200,000 200,000 ยังแรง
お別れの時だ。
โอเคเดี๋ยวผมขอมาดูก่อนนะว่าไอ้ buff กู่ก้องนี่มันคืออะไรผมก็ไม่ได้อ่านด้วยอ่ะนี่ไง buff กู่ก้องมัน stat ได้5มัน stat ได้99ชั้นนะตอนนี้ Jingliu มีอยู่51ชั้นก็คูณไป5ไปก็150อะ150 5 500ไม่ใช่150นี้มัน200กว่าด้วยซ้ำชิบหายแล้วกูตกเลข Blade กู่ก้องเท่าไหร่วะ51โบเนียก็กู่ก้อง <laughs> โบเนียเอา damage จากไหนวะหลัวชาก็กู่ก้องโอเค ก็ง่ายๆด่านนี้เล่นง่ายๆครับเน้นฮิลกับเน้นลดเลือดตัวละคร
何をためらう。
ถ้าคุณเอา buff มาถูกอะยังไงก็ผ่านแน่นอนครับกด auto ยังผ่านได้เลยเฮ้ยมันเลือดเหลือ1ได้ไงวะเนี่ยฮัลโหลปุ๊บโอเค ulti หลัวชายังไม่ต้องรีบกดตอนนี้นะไปกดตอนที่ field ของหลัวชามันหมดแล้วนะครับโอเคหลัวชา field ยังไม่หมดตรงนี้เน้นตีอาร์เจนติเลยโอเคเมื่อ
代価を払っても。
field หลัวชาหมดแล้วใช่ไหมครับก็กด
王者再臨。
ulti ซะ ปุ๊บ ปั๊มไม่ต้องตกใจนะใครที่ด่านนี้ใครที่เห็นเลือดตัวละครตัวเองลดขนาดนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ายังไงซะถ้าเกิดคุณมีหลัวชายังไงก็รอดครับบวกกับ buff ปลุกพลังของด่านนี้เขาไม่ได้ใจร้ายให้ลดเลือดตัวละครจนตายโอเคตรงนี้ Jingliu ได้ ulti ทันแล้วก็กด ulti ไป ปุ๊บตีใส่อาเจติอย่างเดียว ว่า buff ปลุกพลังหมดแล้วด่านนี้อย่างน้อยเราก็สามารถปลุกพลังได้3รอบมั้งสูงสุด3รอบตอนนั้นผมอุ้ย Jingliu Jingliu <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ด่านนี้อันตรายพอสมควรอยู่นะครับคุณต้องเลี้ยงเลือดของตัวละครเราให้ดีๆอ่ะอย่าให้ DPS ตัวใดตัวหนึ่งตาย
俺には
ถ้าเกิด DPS ตัวใดตัวหนึ่งตายก็
皆を招こう。
reset ซะ อย่าให้ Jingliu กับ Blade ตายก็พอครับ โอเคหลัวชากูควรฮิว Jingliu ก่อน
厄介を避け。
เดี๋ยวตาย
この体に治療。
โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แป้ม
これも試練。
ไม่น่ามีปัญหาอะไรมากโบเนียดึง Jingliu มา
我に力を。
เราจะใช้ Jingliu เป็น damage หลัก
我々はとうに嵐に踏み入った。
Jingliu รีด damage ได้ดีกว่า Blade นะอันนี้น่าจะใช่อยู่มั้งโอเคปลุกพลังมาแล้วนะครับปุ๊บ
守るべき者のために打ち
Jingliu เลือดลด
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために。
โอเค Jingliu อย่าเพิ่งกด ulti ตอนนี้นะรอหมดเปิดตาก่อนแล้วค่อยกด ulti มันจะแรงกว่าครับ
俺に皆を招こう。
ตรงนี้เราเน้นตีอาเจติได้เต็มที่เลย cycle ยังเหลือ1นะยังเหลือ cycle พอจริงๆด่านนี้เล่นโคตรง่ายมากเลยนะแต่ว่าโอเคอุ้ยเลือด
謝罪の時だ。
Blade กู
そうそう。
ด่านนี้ก็มันวัดความเป็นความตายเลยกด
避けられない一瞬。
skill ครั้งหนึ่งทีแทบลุ้นอะว่าตัวละครกูจะตายเปล่าวะ
我に力を。
死を授けん。
แต่ดีที่มีหลัวชาเฮ้ยหลัวชา field หมดก็กด
な援助だ。
王者再臨。
ulti หลัวชานะครับแนะนำไว้เก็บไว้เพื่อเก็บ stat เพื่อกาง field บ่อยๆโอเคมา
これも試練。
Jingliu
月光を剣と。
ปุ๊บแล้วก็กดไม้ตายตอนโหมดเปิดตา
すべてを照らそう。
อย่าให้ผมเห็นใครกดไม้ตาย Jingliu ตอนโหมดปิดตานะอันนั้นคือแบบ ต้องมีคุยกันแล้ว ไม้ตาย Jingliu ตอนโหมดปิดตาต้องกด
懺悔しなさい。
คือถามว่ากดได้ไหมมันก็กดได้แต่เฉพาะยามจำเป็นจริงๆโอเคเอ้ยยิ่งเลือดลดยิ่งชอบยิ่งชอบเลยแต่อันนี้ไม่ชอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือด แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งนะการเอา Blade มาเพราะว่าถ้าเกิดเลือดตัวละครเราลดเนี่ย Blade ก็จะได้ค่าไอ้นั่นน่ะ stat ในการโจมตีต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บ เมื่อกี้ผมเพิ่งปาดไปเนี่ย Blade ปาดอีกแล้วไหนกด ulti อีกดิ Blade เลือดลดเท่าไหร่ เกือบมิดหลอด <laughs> แล้วก็กดปุ้มอันนี้ยังไงก็ทันครับทัน เอื้อโดดอ่ะมันโดนแล้วดอดตายเหรอ โอเคเรียบร้อยครับแค่นี้ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วสำหรับด่านความเป็นความตายถือว่าด่านนี้เนี่ยง่ายกว่าด่านแรกด้วยซ้ำเพียงแค่คุณต้องเอา Blade กับ Jingliu แล้วก็ให้หลัวชากลาง field บ่อยๆแล้วก็อย่าปล่อยให้ Blade กับ Jingliu ตายเด็ดขาดถ้าเกิดด่านนี้เนี่ยใครมีตัวละครที่คิดว่าดีกว่า Jingliu กับ Blade เนี่ยก็สามารถเอาตัวละครไปตัวนั้นไปแทนได้แต่อย่าลืมเอาหลัวชาไปนะไม่งั้นคุณตายแน่ๆส่วนถ้าเกิดใครอยากเห็นด่านต่อไปก็ request ผมมาได้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะทำด่านต่อไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะวิธีผ่านด่านกระแสวิญญาณนักสู้ด่านความเป็นความตาย